สวัสดีชาว Minecraft ทุกท่านนะครับ ข้างหน้าของผมก็คือรถถังสำหรับโลกเริ่มต้นนะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการสร้างนะครับ โอเคเริ่มเลย เราจะมาสร้างรถถัง ในชั้น Y ที่-55นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นบริเวณที่ลาวานั้นจับกลุ่มใหญ่จับเป็นบ่อนะฮะเคลียร์พื้นก่อน เคลียร์พื้นในระดับที่มันระนาบกับลาวานี่เลยฮะ หรือคุณจะใช้อีกวิธีก็คือเอาน้ำราดนะฮะ น้ำราด ต่อไปให้เราเอา สแลบมาวางไว้ก่อน เป็นสแลบนนะฮะ สแลบบนแบบนี้ วาง sticky piston ห่างออกมา1บล็อก จากนั้นก็ วางก้อนหิน เว้นออกมาก่อน2บล็อกแบบนี้ฮะแล้วก็วาง observer ต่อไปให้เราวาง piston ธรรมดาครับมันจะมี piston sticky แล้วก็ตรงนี้จะเป็นธรรมดานะครับ หันหน้าแบบนี้ฮะ ตรงนี้วางเป็นก้อนหินธรรมดาครับผมแล้วก็ วางสลาม เรียงขึ้นมาแบบนี้ จะมี วางบล็อกตรงนี้กับตรงนี้ เป็นบล็อกอะไรก็ได้ครับตรงนี้เป็นสลามฮะ ต่อมาฮะให้เราเอาปะการัง ที่มันเปียกๆแบบนี้ฮะ เอาเดี๋ยว วางตรงนี้ฮะรอให้มันแห้งก่อน มันจะเป็นขาวเผือก ฟับแบบนี้ แล้วเราก็วางTNT จากนั้นก็ รางรถไฟใส่แบบนี้ฮะ แล้วก็ รถไมคาร์ด เสร็จแล้วนะครับต่อไปตัวถีบ ถ้าเรากลัวมันลั่นให้เราเว้นออกมาเยอะๆก่อนนะฮะ แล้วก็วางพิกตันธรรมดาตรงนี้นะครับ ข้างหลังตรงนี้วางเป็นก้อนหินธรรมดาแล้วก็ สลามพิกตันวางแบบนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อกโน้ตไว้ด้านบน อ๋อโทษทีฮะมันต้องวางต่ำลงมาฮะมันสูงไป วางโน้ตไว้ข้างหลังก้อนหินแบบนี้ครับแล้วก็วาง observer หันลงล่างครับ หันหน้าลงล่างครับแบบนี้ครับ ต่อไปก็สลาม Piston ธรรมดา สุดท้ายก็วาง redstone block ตรงนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ให้คุณวางน้ำตรง slab ด้านหน้าสุดครับ แต่การกระจายน้ำหมายเหตุนะครับมันถ้ากระจายน้ำเป็นแบบนี้ ไม่ผ่านนะครับต้องให้มัน กระจายรอบๆแบบนี้ฮะ ถ้ามันกระจายรอบๆอย่างนี้คือใช้ได้ครับโอเคครับผม เดินเครื่องเลยนะครับ ความกว้างของ TNT ที่มันกระทำลบบล็อกนะครับมันจะลบได้เกือบ20บล็อกนะครับผมทำให้คุ้มค่าอยู่ถ้าเทียบกับการขุดเอง รถถังนี้เหมาะสำหรับการใช้โลกเริ่มต้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองลบไปเรื่อยๆดูนะครับ ผมจะเจอแร่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเจอแร่ไหม โอเคเจอแล้วนะครับข้างหน้าก็จะเป็น redstone นะครับซึ่งระดับ y -55 นี้ครับเราจะเจอเพชร เจอ redstone เจอทองนะครับผม คุ้มค่าแก่การ ใช้งานเครื่องนี้นะครับสำหรับโลกเริ่มต้นนะครับคุ้มค่ามากอันนี้ หมายเหตุอีกนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดมีกรวดร่วงลงมาแล้วมันมาจ่ออยู่ตรงนี้นะฮะ ต้อง บริเวณสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ห้ามมีบล็อกอะไรมาแทรกแซงนะครับผม ห้ามมีบล็อกอะไรมาแทรกแซง ถ้ามันมากั้นอยู่ตรงข้างหน้านี้ยิ่งต้องเอาออกนะครับผมแต่ถ้าเป็นด้านข้างก็ มันจะทำ damage รอบๆครับมันอาจจะเป็นการเพิ่ม damage รอบๆแล้ว ตรงนี้อาจจะหายไปนะครับ เครื่องจะได้ปลอดภัยครับเราจะได้ไม่ต้องมาซ่อมบ่อยนะครับผม แล้วก็อีกนิดนึงครับถ้าสมมุติว่าเมาส์เป็นพวกเมาส์เบิ้ลนะครับผมนี่แหละเมาส์เบิ้ลเหมือนกันนะครับ มันจะมีลักษณะแบบนี้ครับวิธีแก้ก็คือให้เราเอาบล็อก redstone มาแนบ piston กลับไปใหม่แค่นี้ครับเครื่องก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคต่อไปจะเป็นแบบใน Nether นะครับวิธีการต่อยอดใช้งานในแบบ ใน Nether นะครับผมให้เรา เปลี่ยน ทุบตรงนี้1ออก1บล็อกนะฮะ ทุบหินออก1บล็อกแล้วก็วางเป็น observer แล้วก็ piston ธรรมดานะครับ เราจะไม่ใช้ slab เราจะใช้เป็น ancient debris นะฮะ2อันนะฮะ วางเว้นออกมาบล็อกหนึ่ง นี่ฮะแล้วก็ลองกดดู โอ้มันก็กว้างเหมือนกันนะฮะ โอเคผมก็ได้ Ancient Debris แล้วนะครับผมปรากฏว่า work นะครับผมถ้าเอามาใช้ใน Nether นะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องที่ใช้งบประมาณน้อยที่สุดด้วยนะครับ อุ้ย วางไว้ก่อนผมจะได้รู้ว่ามันได้เยอะไหม โดย Y ชั้น Y ที่เหมาะสมในการลบนะครับผมแนะนำให้มาลบที่ชั้น Y 15นะครับ ลบที่ Y 15นะครับให้ตั้งเครื่องไว้ที่ Y 15เลย แล้วก็ การระเบิดที่ดีที่สุดก็คือให้ระเบิดขอบขอบชั้งนะฮะอันนี้ผมระเบิดกลางชั้งโอ้มันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ต้องระเบิดขอบขอบชั้งนะครับแนะนำ ขอบขอบชั้งก็คือแบบนี้ฮะนี่เส้นแบบนี้แล้วเราก็ตั้งเครื่อง ระเบิด ตรงกลางเลยก็ได้นะครับ ก็เป็นอันจบวิธีการสาธิตวิธีการใช้งาน รถถังราคาประหยัดนะครับผม สำหรับโลกเริ่มต้นนะครับอันนี้เป็นเครื่องที่เอาไว้เริ่มต้นเท่านั้นนะฮะ อาจจะมีเครื่องที่ใหญ่กว่านี้อยู่นะครับอาจจะมีโอกาสสอนครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมแล้วไว้โอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย